ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเล่นในตัวของพลายเหมือนเดิมนะ คลิปนี้เนี่ย นะเราต้องมาสาดน้ำให้กับผู้เล่นกันหน่อยนะ เนื่องจากก็จะใกล้ สงกรานต์ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะเราก็ต้องสาดน้ำกันหน่อยไหม เจอยูริหูกระต่ายนี่ วิ่งไวมาก อากาศมันร้อนครับช่วงนี้มันต้องสาดน้ำกันเฮ้ยเจนอุ้ยเฮ้ย มองไม่เห็น โดนไปอีกทีนึงเจนนะเจนวิ่งไปไหนหลังต้นไม้หลบหลังต้นไม้ จุดนี้อีกแล้วนะชอบวนจังเลยจุดนี้เนี่ยเป็นไรเนี่ยฮะ วนอยู่นั่นแหละจุดเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ยังไงฮะยังไงฮะเฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่นี่มาโดนอยู่นี่มา โดนโดนโดนอุ้ย ไม่โดนติดกำแพงมันติดกำแพงมันยังไงครับเฮ้ยเอาหายหายหายเอาอยู่นี่ เฮ้ยมันรอแล้วโดนแน่นอนช็อตนี้สูบน้ำ เล่นน้ำกันหน่อยไหมเล่นน้ำกันหน่อยไหมล่ะ ไปฮะไปฮะ ได้วิญญาณหนึ่งดวงที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับเดี๋ยวเรา คุมวิญญาณเนี่ยเอ้า มาอยู่ตรงนี้ มาแอบตรงนี้ เหมือนเนียน เหมือนจะเนียนแต่ก็ไม่เนียน ยังเฮ้ยนั่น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 มีใครกำลังเฮ้ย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  มาเอาโอ้ยูริสองคนอย่างนี้ เฮ้ยเฮิบเฮิบ เอาไม่โดนเฮ้ยนี่อะไรนี่อะไรเปิดเกาะเปิดเกาะอยู่เปิดเกาะอยู่ตีไม่ได้หรอกนี่โดนอีกทีนึง อะระยะใกล้นี่คือตัวนี้นี่ สาดน้ำไม่ค่อยโดนนะประมาณนี้เฮ้ยเอา โดน มึนเลยไอ้ไม่โดนอีกเฮ้ยไม่โดนได้ไง เฮ้ยหลบในตู้เฉยฮึบ ทำลายตู้ไปดิเอาไม่โดนอีก ทำลายกำแพงครับ นี่เลย ฮะ เฮ้ยมันเอาดวงวิญญาณไปแล้วไอ้มุมนี้อีกแล้ว มันเป็นอะไร มันเป็นยังไงฮะเฮ้ยเฮ้ย ไม่โดน มันไม่โดน มันมุดโอ่ง โอ้โห เฮ้ยเอามันตันมันตัน โถ่เอ้ย เอาละฮะงานนี้ ยังไงเอา เล่นเหลี่ยมนี้แล้วหลังต้นไม้มันเป็นอะไรเนี่ยชอบมัน หลบซ่อนอยู่ตรงนี้เนี่ย มาเอาไงฮึบฮึบ ยังไงฮะยังไงฮะ เฮ้ยเอาเกือบโดนเกือบโดนเมื่อกี้นี่เกือบโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาจริงว่ะเฮ้ยเอาปลานี้ก็ เสร็จดิ มันเห็นนะมันเห็นอยู่มันเห็นอยู่ เล่นน้ำหน่อยไหมฮะ อากาศร้อนช่วงนี้ มันต้องเล่นน้ำหน่อย ฮะยังไง โดนแน่วิญญาณดวงนี้นะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอย่างแน่นอน ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด มา มีใครมาไหมติมจะมาช่วยเหรอติม ไม่ต้องมา มียานตรงนี้เนี่ย ขอแล้วกัน เฮ้ย ติมมาอีกแล้วพยายามจะช่วย แต่ผมมันโดนนะมันโดนนะเห็นไหมมันโดน โอ้โห คิดจะมาช่วยไม่ได้ฮะ มันช่วยไม่ได้บอกเลยนะจังหวะนี้ มันช่วยไม่ได้หรอกมันช่วยไม่ได้หรอก นะ เฝ้าวิญญาณนี้จนกว่าวิญญาณนี้จะ สูญสลายไปเลยนะเฮ้ยมันมาอีกแล้วเอ้ามาแล้วกลับมาแล้วก็กลับ ยังไงกันครับเนี่ย ฮะ หรืออยากจะโดนสาดน้ำหรือไง รู้อยู่ ว่าอากาศมันร้อน อยากโดนสาดน้ำก็ไม่บอกก็ไม่เดินมาดีๆ หลบๆซ่อนๆนั่นแหละ ยังไงฮะ ไม่มีใครมานะ ไม่มีใครมาเฮ้ย มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ฮะ มันมาบ่อย เอายูริมันเอาไป เปิดกรอบมันเปิดกรอบมันตีไม่ได้ ยูริโดนไปอีกดอกหนึ่งไหมล่ะ เฮ้ยยูริมันโจ๊กมันโจ๊ก เฮ้ยโจ๊กได้ไงอ้าววางวิญญาณ วางวิญญาณอย่างนี้ก็โดนไปอีกสักดอกหนึ่งก็แล้วกันก่อนไป นะ มีใครมาอีกไหม มีใครมาอีกไหมฮะ เฮ้ยวิญญาณนี้มันไม่ได้ฮะ เฮ้ยนี่ไง นี่ไงมันอยู่นี่ไง อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ไม่โดน อย่างนี้หนีไหมอย่างนี้หนี หนีก็โดนดิอย่างเงี้ย ทางตรงนี้มันเฮ้ยฮึบ เฉียดหัวมันเฉียดหัวเฮ้ยมันมุดโอ่ง มุดโอ่งเฮ้ยดักเลยมุดโอ่งอย่างนี้ ตายมุดโอ่งอย่างนี้ก็ตาย ไม่รู้ซะแล้วว่ามันปาดักได้เพื่อน มันไม่รู้ซะแล้ว โดนฮะวิญญาณดวงนี้ไปอีกหนึ่ง มันไปอีกหนึ่งฮะ มีใครมาช่วยไหม จะมีใครมาช่วยไหมฮะ มีเพื่อนมาช่วยไหมอ้าว ยูริอีกแล้วเจ้าเก่า โอ้โห ช่วยเหลือเกิน ไม่โดนมันหลบเก่ง เอ้าวางวิญญาณแล้วเฮ้ยฮึบ แฟดอะไรไม่โดนเนี่ย โดนไปอีกหนึ่งดอกไปดิเฮ้ย บ้าไปแล้วเนี่ย วิญญาณตรงนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วกันนะไม่มีใครมา ฮะ วิญญาณตรงนี้เนี่ย ถือว่าโดนนะโอ้ยูรินี่บาดเจ็บสาหัส สาหัสสากัน มีคนทำพิธี มันทำพิธีอยู่นั่นแหละเฮ้ย มันปาในซอกนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอา ปาไม่ได้ มันติด มาไหม ไม่มาเฮ้ยมาอยู่ก็ปาดัก ยังไงมีใครมาอีกไหมไม่มี มันไม่มีใครมานะ มันไม่มีใครมา เฮ้ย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 มันยังไงทำพิธีแล้ว พิธีเขาไม่ให้ทำ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาชงมาช่วยมาชงมาช่วยไม่ได้ ฮะ ช่วยไม่ได้หรอกบอกเลยว่าช่วยไม่ได้หรอก นะ ยังไงฮะยังไง จะมาช่วยก็มา อยากโดนสาดน้ำก็มา รู้ว่าร้อน มาขอดีๆก็ได้ ทำเป็นอาย เฮ้ยเฮ้ยมันโดนอีกหนึ่งดอกไปดิมันโดนอีกหนึ่งเอ้า ยังสวดอยู่ยังสวดอยู่โอ้โห อยากจะโดนสาดน้ำก็ไม่บอก เฮ้ยเฮ้ยยังไงมันเหลี่ยมเอาโดนอีกทีนึง นี่ก็สวดจังเลยนี่ก็สวดจังเลยมันสวดทำไม มันสวดทำไมกันนักหนาเฮ้ยเรียบร้อยสำหรับติมไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ได้เวลาแล้วเพื่อนไอ้ไงนี่ไงใจเย็น ใจเย็นไปไหนใจเย็นนะใจเย็นเอาจะลงถ้าลงเมื่อกี้นี่เสร็จแน่นอนเอาเปิด ประตู ไปไหนละ ไปไหนละ พังประตูไปดิไปไหนแล้วล่ะเฮ้ย มันทำพิธีมันทำพิธี ทำพิธีทำพิธีเหรอ ยังไงยังไง เจนเอาเจนหายเอาเจนโดนนะน่ะ มันปาดักได้เพื่อนโอ้โหโดนสูบน้ำอีก จริงๆผมควรล่า ยูริก่อนไหม ผมรู้สึกยูริจะตายได้ครั้งเดียวนะ ใช่ใช่ใช่ <laughs> ล่าผิดตัว มันล่าผิดตัวเพื่อน โอ้โหยูริ นักโจ๊กในตำนาน เอ้ยปาโดนอีกหนึ่งดอกโอ้โห ไล่ตามเขาไปเอาไม่โดน ถ้าโดนเนี่ยเป็นอะไรที่โอ้โหสองดอกก็ไม่โดน เอาว่า สามดอกก็ไม่โดน ปาระยะนี้โดนหนึ่งมันโดนแล้วมันก็หนีไปได้ โอ้ my god หนีไม่ได้ เฮ้ยหนีไปได้ไง โอ้โหรอดไปหนึ่งฮะล่าผิดตัวลืม <laughs> ไปนะยูรินี่รู้สึกจะตายยังไม่ตายมั้ง ใช่ไหมใช่ใช่ <laughs> ต้องควรล่ายูริก่อนนะล่าผิดตัวแล้วเจนรู้สึกตายครั้งหนึ่งป่ะ อาจจะใช่นะ ประมาณนี้ล่าผิดตัว <laughs> ลืมเอาเลยครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ